เกิดประเด็นดราม่าอยู่บ่หยุดบ่หย่อนนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคค่ะบอสนกพงศกรทนบ่ไหว ออกมาเว้าด้วยความโมโหและกระเดือด เลี้ยงลูกให้เป็นลูกไม่ได้เลี้ยงลูกให้เป็นแม่ค่ะ เป็นอย่างจังหวะจังสั่นประเด็นนะคะ พี่น้องมันเกิดจากล่าสุดเลยค่ะหมอลำเสียงวิหคได้มีการถ่ายโปสเตอร์ฤดูกาลที่ห้า นกพงศกรเนาะหมอลำเสียงวิหคปีที่ห้าซึ่งได้มีการ ถ่ายโปสเตอร์ของศิลปินแต่ละคนแต่ละคนนะคะว่าจะเป็นบอสหรือว่านางเอกพระเอกหลายๆคนแม้กระทั่งน้องอะอายสกุณาพรเองค่ะพี่น้องก็ได้มีการไปถ่ายโปสเตอร์ และบัดที่นี้มันเกิดประเด็นประเด็นที่ว่า อ่าน้องอายสกุณาพรน่ะสิใส่ชุดสีส้มและบัดที่นี้ทางบอสกับทางบอสหนูให้ไปเปลี่ยนใหม่บอกว่าเออมันยังไม่สวยยังไม่เหมาะสมที่จะมาถ่ายในโปสเตอร์ หาชุดยาวหรือว่าชุดอื่นมาใส่ซึ่งหลังจากคลิปเผยแพร่ออกไปนะคะทาง เอฟ ซี ก็คือออกมาบอกเลยว่า ต่างๆนานาออกมาคอมเมนต์ว่าคือบ่ให้น้องเลือกเองน้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองจังซั่นจังซี่แล้วเอาชุดที่น้องเลือกไปให้อีกคนนึงใส่อย่างเงี้ยน้องจะรู้สึกยังไงซึ่งบอสกับบอสอยู่เฉยนะคะเดี๋ยวออกมาอัดคลิปประมาณหกนาทีค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวเนยสิเอาให้ฟังนะคะข่าวๆว่าทางบอสนกพงศกรได้ออกมา ไล่สดนะคะพี่น้องขออภัยค่ะได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอค่ะเป็นคลิปวิดีโอทางนกพงศกรนะคะต้องขออนุญาตด้วยนะคะได้มีการเอามา เว้าแล้วก็อ่านคอมเมนต์ที่ได้มาเว้าเลยนะคะพี่น้องคอมเมนต์ที่เป็นดราม่าเลยนะคะในเรื่องเรื่องนี้
นะครับเนาะ มันมีคนมาเมียนครับ สื่อเฟียดว่าอุมาพรคือพร ของพระอุมาป้าสื่อเฟียด
อืม
สื่อเฟียดว่าเป็นตะหัวร้อนเลย
อืม
อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นคลิปนะครับเป็นคลิปใน ในเพจของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเพจสีเขียว
อืม
มันเป็นรูปรูปที่ผมถ่ายรูปหลายๆชุดหลายๆชุดหลายๆชุดนั่นคือชุดหมอลำ อ่า มานี่ก็มีคนมาเม่นอยู่ครับมีคนมาเม่นตอบโต้อยู่ว่าพ่อจ๋าใส่ใจอยู่แล้วค่ะแต่เหรียญมีสองด้านโตแล้วคิด ค่อยๆคิดค่ะเดี๋ยวก็คิดได้ว่าเพราะอะไรอ่าไม่น่าจะคิดได้นะลกบอกเลยแล้วคุณมณีรัตน์รักษาภักดีก็มาเมนว่าเห็นด้วยจ้าถามสักคำไหมว่าลูกจะใส่ชุดไหนถ่ายโปสเตอร์พอน้องหาใส่เองก็ถูกต่อว่าว่าไม่สวยไม่โอเคพอลูกน้อยก็หาว่าเขาขี้น้อยใจมันก็น่าน้อยใจจริงๆนะ เข้ามาดูไม่มีความสุขจะเข้ามาดูทำไมแล้วมีคนมาเมน ฟังเด้อ คุณเอ่อ คุณอุมาพรและก็คุณมณีรัตน์รักษาภักดี การที่จะมาคอมเมนต์แบบนี้ ถ้าไม่รู้ตื้นลึกหนาบางไม่ต้องมาเมน ว่าต้องมาเมนให้มันเสีย เพราะว่า คนพูดเยอะมากว่าทำไมเสียงวิหกมีแต่ดราม่ามีแต่ดราม่าก็เพราะว่ามีแฟนคลับอย่างนี้แหละเลยมีแต่ดราม่า แฟนคลับที่บ่ฟังฝ่าฟังเมืองไม่รู้กับเขา แล้วการมาเมนแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเปิดทางมากที่ในลูกใครเป็นคนขี้น้อยใจ เลี้ยงลูกคือเทวดานี่ แล้วชุดที่เห็นใส่วันเนี้ย ที่เห็นใส่สามสี่ตัวของพ่อเนี่ย ชุดเดิม ชุดเดิมคอยครับ ผมบ่เคยมีชุดใหม่ใส่จักเถียย้อนว่าเห็นน้ำคนอื่นก่อนจะเห็นน้ำเจ้าของ สามปีแล้วมีแต่ชุดเก่าสีม่วงกับตั้งแต่อยุระเบียบ ผมใส่สุดเก่ามาจากปีแล้วปีกายนี่คะหาตังเงินมาตัดให้ผู้นั้นหาตังเงินมาเฮ็ดให้ผู้นี้ เฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้เจ้าของบ่มีใส่จักเถียเจ้าของมือเปื่อนโอ้มีแต่สุดเก่า ปีนี้คือกันครับ ชุดสีน้ำตาลชุดสีขาวชุดสีแดงที่เห็นในคลิปน่ะ ก็ชุดเดิม หน้าที่แค่แต่งหน้ามาใส่สุดเก่าผมขึ้นมาแต่ชุดร้องเพลงคือชุดที่แม่อ้อย support ครับบานนี้ชุดลูกปะเนี่ยเอา แปดร้อยแปดสิบแปดโตคือกัน แล้วทำไมแต่งตัวออกมาแล้วไม่สวยก็แค่บอกให้ไปเปลี่ยนแล้วมันเป็นอะไร ผมก็บอกว่าไปเปลี่ยนมันบางง่ามบอสลูกก็บอกให้ไปเปลี่ยนมันไม่สวย ก็มีหน้าที่แค่ไปเปลี่ยนชุดที่สวยมา ขาดการใส่ใจครับ แต่ขาดการใส่ใจจากคนรอบข้าง เพราะว่าผมมีหน้าที่ของผม ลูกมีหน้าที่ของลูกคนที่จ้างให้ดูแลก็มีแล้ว ทำไมน้องอาอายอยากได้ทรงผมทรงนี้ น้องอาอายอยากได้สร้างบอก แต่มันไม่ได้จริตการจะถ่ายโปสเตอร์ ผมก็เลยยกเลิกว่าไม่ต้องถ่าย จะจ้างสร้างมาแต่งพิเศษ แล้วก็ให้สวยที่สุดตามใจผม นี่แหละครับ สาเหตุก็เลยอยากบอกว่า ก่อนที่จะมาเม้นอะไรอ่ะอย่ามาเอาใจก็บอกไรเธออย่ามาเม้นเอาใจ ระดับพงศกรประกาศปล่อยให้ลูกขี่ไล่ แล้วก็ผมก็ว่ามักถามว่า อ้าวลูกต้องอันนั้นลูกต้องอันนี้ ลูกมีหน้าที่อะไร ลูกมีหน้าที่ถ่ายโปสเตอร์ ก็ตั้งใจดูให้มันสวยที่สุดสิ ชุดกับชุดไม่กับมีชุดมันมีแบบหลายตัวเลยนะครับมิฉะนั้นคือ ผมสิบอกว่าอย่ามาเม่นแบบนี้ มันเห็นให้คนแบบเด็กหน่อยแบบว่าต้องอ้อนไหวเขาก็เล่นโซเชียลมูเจ้าง่ายหรือที่เฒ่าแล้ว มาเม่นแบบนี้บ่ได้ เป็นหยังสิบ่ใส่ใจเดี๋ยวนี้บอสนู่นนี่โป๊กสิแตกแล้วครับ วันนี้ต้องไปใส่เสียงว่างแผนงานกันมากเมื่อยแห้งได้สิบอกให้ชุดแดนเซอร์ก็เหมือนกันขี้เอสชุดแดนเซอร์ตอนนี้ลงทุนหลายแห้งปวดหัวบ่ได้อยุซื่อๆมือว่านนี่กับผ้าเด็กน้อยไปหาสุดหลอมเพียงมาไทยโปสเตอร์ซุ่มบ่มีกับผ้าไปหา แล้วลูกกับชุดมีเป็นร้อยชุดน่ะ มันหาได้ซ้ำนี่ติว่าไทยน่ะ เข้าใจหรือยังแล้วจะไปเอาใจทำไม แล้วจะเอาใจทำไม มันไม่ใช่เรื่องเอาใจครับ มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนได้ ทรงผมไม่สวยไปเปลี่ยน ชุดไม่สวยไปเปลี่ยน แต่ไม่ใช่การต้องน้อยใจร้องห่มร้องไห้ ไม่ใช่ อันนั้นคือเอาแต่ใจครับ ต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่ ถ้านิสัยนี่เป็นเอี้ยงกับเป็นบ่ได้ครับ ผมก็บอกลูกตลอดว่าให้เปลี่ยนใหม่ และถ้าเปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้เออไม่มี feel ไม่เป็นไรพ่อจะเปลี่ยนวันถ่ายให้เลย ถ่ายพิเศษ แต่งพิเศษ เข้าใจปะอย่ามาเอาใจหลายผมเป็นพ่อพวกเทียเอาดอกมูเจ้านี่แหละที่ชื่นชม แต่ถ้าผมทำไม่ถูกทำไม่ดีหรอคอมเมนต์ได้ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อน ฟังบอกสะก่อนให้ถามสักก่อนว่าเป็นอย่างน้อเป็นอย่างน้อบ่เป็นบ่เมนใส่ใจลูกบ้างใส่ใจลูกบ้าง ผมใส่ใจทุกคนครับลูกผมมีสองร้อยชีวิต ไม่ได้มีแค่อาอายคนเดียว ลูกวงผมทั้งสองร้อยชีวิต ผมก็ต้องใส่ใจคือกัน คิดดีๆ องค์กรนี้มันเดินยากมากเลยนะ ถ้าผมไม่เป็นผู้ใหญ่พอ
เนี่ยแหละค่ะพี่น้องห้างบอสนกพงศกรก็ได้ออกมาเดือดมากๆสำหรับประเด็นนี้เพราะว่ามันก็มี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี แบบนี้แหละเฮ็ดให้เสียงวิหกมีแต่ดราม่าบอกว่าบอสนกบอสนุกไม่ใส่ใจน้องอาอายสกุณาพรก็คือน้องนะคะชุดมีเป็นร้อยชุดแต่ว่าน้องเลือกชุดนั้นมามันบ่เหมาะสมกับการมาถ่ายโปสเตอร์ทรงผมของน้องต่างๆนานาจนได้มีการยกเลิกแล้วก็ได้ให้น้องน่ะไปถ่ายที่หลังมูเอาแบบปังๆใหม่บอสนกบ่เคยเห็นให้ลูกน้อยหนาผู้ใดแน่นอนแต่ว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นนี้ก็คือมาจาก เอฟ ซี ที่บ่รู้ลึกตื้นหนาบาง เอ ไอ เอ ไอ กับคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์จนเหตุให้อายสกุณาพรกลายเป็นเด็กที่น้อยอกน้อยใจเป็นเด็กที่เอาแต่ใจซึ่งบอสบ่เคยว่าสิสอนให้ลูกเป็นเด็กเอาแต่ใจจักเถื่อตั้งแต่เขามามือแรกจนฮอดมื้อนี้ค่ะจังได๋ก็ฝากไว้นำเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่สร้างความเข้าใจผิดๆให้น้องอายสกุณาพรแล้วก็หักหักเกินไปเลี้ยงลูกให้เป็นเทวดาเลี้ยงอายสกุณาพรให้เป็นเทวดาเพิ่นก็บอกแล้วว่าเลี้ยงลูกมาให้เป็นลูกบ่ได้เลี้ยงลูกมาให้เป็นแม่ค่อยสิสร้างนั้นสร้างนี้ได้เหมือนทุกอย่างค่ะพี่น้องและลูกของบอสนกพงศกรไม่ได้มีแค่อายสกุณาพรคนเดียวมีเป็นร้อยสองร้อยชีวิตในองค์กรหมอลำเสียงวิหกต้องคอยดูแลคอยจัดสรรทุกอย่างให้บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะจังใดก็ฝากไว้นำสำหรับคนที่บ่เข้าใจแล้วประเด็นดราม่านี้นะคะมันก็มีเรื่อยๆคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะว่าบ้างก็บอกว่าให้อายสกุณาพรอ่ะเออให้หาคนจัดชุดจัดผมให้อายส่วนตัวเลยบ้างก็บอกว่าให้น้องเลือกเองบ้างน้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองน้องเป็นเด็กก็อยากเลือกชุดที่ตัวเองชอบนู่นนั่นนี่แต่ว่าบางทีมันก็บ่เหมาะสมกับการที่จะมาถ่ายโปสเตอร์เนาะพี่น้องจังใดก็ฝากไว้นำออกมาแล้วก็เป็นดราม่าจนทางบอสนกพงศกรได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเอิ้นได้ว่าเดือดมากๆนะคะจังใดก็ผู้ใดฟังแล้วบ่เข้าใจอยากฟังคลิปเต็มไปฟังในที่นกพงศกรนะคะเป็นแฟนเพจของเพิ่นจังใดก็ฝากไว้นำค่ะสำหรับเรื่องนี้